ขออ้างอิงเอาคุณของพระศรีรัตนตรัยคือคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ และกุศลความดีที่อาตมาภาพ และ นิสิตคณาจารย์ทุกรูปทุกคนที่ได้บำเพ็ญปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาตลอด10 วันนี้ ขอจงมารวมกันเป็นพลวะปัจจัยเป็นกำลังสนับสนุน ให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านจงประสบแต่สิ่งที่ดีที่งาม อุปสรรคอุปัทวะอันตรายใดๆโรคภัยไข้เจ็บใดๆที่อยู่กับท่านทั้งหลายขอจงพินาศไป ขอให้เป็นพลังสนับสนุนส่งเสริมในปีพ.ศ. 2563 คือปีใหม่นี้ทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีสวัสดีมีชัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทุกคนทุกท่านเทินเจริญพรที่เสกสรรประดิษฐ์ประดอยกันขึ้นมาเพื่อให้พรนะเขาเรียกว่าเป็นมัทุรสวาจา มัทุรสวาจาก็คือวาจาที่อ่อนหวานใครๆได้ยินแล้วก็รู้สึกชื่นใจ
ครับ
ให้พรเนี่ย แต่มันไม่ได้เกิดผลอะไรหรอก เคยไปถวาย สักการะพระเถระรูปหนึ่ง ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่เป็น10
ครับ
ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะไปไหนไม่ได้เลย ท่านให้พรไพเราะมากในอาตมาเนี่ยบันทึกเทปมาทุกวันนี้ก็ยังอยู่ ท่านอ้างอิงบทบาลี แล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ไปสักการะเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บจะได้เบียดเบียนก็ตัวหลวงพ่อที่ให้พรเรายังยกมือประนมไม่ไหวเลยอ่ะ
ครับ
คนให้พรเรายังป่วยแล้วมาให้พรเราสุขภาพแข็งแรงคือโดยเหตุโดยผลในศาสนานะมันไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
ให้พรก็คือพรมันมาจากวละแปลว่าประเสริฐ
ครับ อยู่ที่ตัวเราเท่านั้น
ไอ้สิ่งประเสริฐเนี่ยมันให้ใครให้ไม่ได้
ครับ
มันต้องเราทำเอง
อืม
ไอ้ชีวิตของปี62เคยทำอกุศลกรรมอะไรที่มันไม่จำเป็นน่ะก็ละใช่ไหมพระพุทธเจ้าบอกว่าทำกรรมชั่วสะสมกรรมชั่วมันนำมาซึ่งความทุกข์ซึ่งบทนี้เราไม่ค่อยได้ยินกัน
ครับ
ไอ้ที่ทุกโขปาปัสสะอุจโย แต่ว่าในทางกลับกันท่านบอกว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิลากยิลาเถนะปุณปุนัง
ครับ
ตัมหิฉันทังกยิลาทะ สุขโขปุญญัสสะอุจโย
อืม
ใช่ไหม บุคคลพึงควรทำบุญบ่อยๆ แล้วก็ยินดีพอใจในบุญนั้นเพราะเหตุแห่งการสั่งสมบุญนั้นมันนำมาซึ่งความสุขไอ้ความสุขที่ว่าก็คือพรคือสิ่งประเสริฐ
อยู่ที่ตัวทำ
เราอย่าไปอ้อนวอนขอจากใคร ไปขอจากใครไปขอจากพระอินทร์พระพรหมพระอินทร์พระพรหมยังสร้างบ้านอยู่ไม่ได้เลยต้องมาให้คนซื้อมาให้อยู่ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราต้องไปซื้อบ้านมาให้พระพรหมอยู่และเราก็ต้องไปกราบขอพรจากพระพรหมให้เรารวย ใช่ไหมไอ้นี่คืออาตมาเนี่ยอาจจะเป็น พูดมันเหมือนว่าไม่ถูกจริตของบางคนก็ขออภัยแต่อยากให้สติ
เอาละครับเอาความจริงความจริงให้สติ
อยากให้สติว่าอยากฟังมัทุรสวาจาจากพระรูปใดก็ได้ก็ตั้งใจฟัง
แบบมาทุรสวาจา
มัทุรสวาจาคนป่วยก็ยังอยู่ที่เตียงเหมือนเดิม
ครับ
<laughs> คนจนก็ยังจนเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหม
ต้องขนขวายต้องต่อสู้
ก็ต้องขวนขวายต่อสู้ต่อไปถ้าคุณยังเป็นคนที่มีจิตเป็นอกุศลคุณก็จะทุกข์อยู่เหมือนเดิม
ครับ
ต่อให้พระอินทร์มายืนอยู่ข้างหน้าให้พรคุณ คุณก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมถ้าคุณทำอกุศลกรรม
ครับ
แต่คุณไม่ต้องไปขอพรจากใครแต่ถ้าเกิดว่าทำสิ่งที่มันเป็นกุศล ผลประโยชน์จะได้ไม่ได้โดยทางที่เป็นรูปธรรม แต่ว่าจิตที่มันเป็นกุศลทำแล้วเกิดความสุขนั่นแหละคือพรที่ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ยากมีดีจนมาเรื่องของบุพกรรม เราเกิดมาชาตินี้อาจจะมีอกุศลกรรมบางอย่างทำให้มาเกิดและไม่มีความพร้อมในเรื่องใดก่อนนอนก็สวดมนต์ใช่ไหมสวดมนต์5 นาที10 นาทีเราสวดกันไม่ได้ไปนั่งดูทีวีไปนั่งดูบอลกันอยู่ตีหนึ่งตีสองอยู่ได้ใช่ไหมนี่มันคือความจริงของชีวิตคน
ครับ เป็นชั่วโมง
ไอ้ฐานที่จะสร้างให้ชีวิตดีคือทานส่งผลเรื่องทรัพย์ศีลส่งผลเรื่องสุขภาพสวดมนต์ภาวนาส่งผลเรื่องสติปัญญาความรู้ความจำความสบายใจนั่นเราไม่สร้างพอเราไม่สร้างเราจะไปเรียกร้องไปขอพรจากใครนะมันไม่ได้หรอก
ครับ
ก็ขอเจริญพรตามนี้ให้โยมมีสติคิดกันตามนี้
ครับ
วิสัยปุถุชนก็หากินกันไปแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องทำด้วยตัวเองเท่านั้นจึงจะสำเร็จ